เป็นเด็กซิ่วจะได้โอกาสรอบพอร์ตเท่าคนอื่นไหมก็ต้องอธิบายเขาว่าเด็กซิ่วบางคณะและบางมหาวิทยาลัยสามารถยื่นได้ครับและถ้าถามว่าจะได้โอกาสเท่าคนอื่นไหมได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราติดรอบสัมภาษณ์จะต้องเจอคำถามนี้แบบเกือบแบบ 80-70% เลยคือเราทำอะไรในช่วงที่เราซิ่วหรือเราได้เรียนรู้อะไรในช่วงที่เราเรียนคณะ B อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งคำถามเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องตอบให้ได้ครับเพราะว่าอย่าลืมคือน้องๆม.6 คนอื่นคือเพิ่งค้นหาตัวเองเจอเลยสอบเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีคำถามข้ออื่นแต่ในตัวเราที่ซิ่วมาจากคณะอื่นหรือเปล่าหรือมี gap year อะไรเงี้ยเราต้องมีเหตุผลครับต้องอธิบายให้ว่าเราใช้เวลา1ปีในการพัฒนาตัวเองยังไงอาจารย์จะได้รู้สึกว่าเธอไม่ได้นอนเฉยๆหรือเป็นคนที่มาจากคณะ B อย่างเงี้ยก็เราก็อธิบายได้นะว่าเราเรียนไปแล้วมันไม่ใช่ใดๆก็ตามหรือบางคนเราเคยเจอนะก็คือเรียนคณะนิเทศเหมือนกันแต่เรียนมหาลัย A เรียนมา B เงี้ยเรายิ่งต้องตอบคำถามอาจารย์ให้ได้เลยว่าคิดว่ามหาลัยเนี่ยย้ายมามันยังตรงใจเราหรือเปล่าเพราะอาจารย์เขาก็จะคิดว่าเฮ้ยขนาดคณะนั้นแกยังย้ายมาเลยแล้วแกอยู่งี้แกมั่นใจหรออะไรเงี้ยครับแค่เราต้อง clarify ให้ได้เนาะไม่ว่าจะในพอร์ตหรือว่าไม่ว่าจะในการทำสัมภาษณ์ก็ตามว่าเพราะอะไรเราถึงซิ่วอะไรเงี้ยครับแค่นี้เลยโอกาสการตัดสินก็จะเหมือนกับคนอื่นเลยครับ